ประสบการณ์ตรงจากใจช่างถึงทุกคน เครื่อง Mac เปิดติดแต่ชาร์จไม่เข้า อยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ก่อน จะได้ไม่เสียเงินฟรี อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผมนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังครับผมนะครับ เกี่ยวกับการ ที่ Macbook เปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าการเปิดไม่ติดเนี้ยมันคือเครื่องมันใช้ได้ครับ แต่ว่าชาร์จปุ๊บเนี่ยสถานะการชาร์จเนี่ยมันหายไปครับผม แต่ว่าเราไม่สังเกตนะครับ โอเค เวลาเราชาร์จอยู่เงี้ยปุ๊บเนี่ยเราสังเกตตรงเนี้ยไม่ขึ้นสายฟ้าละนี่คือหนึ่งอย่างนะครับ ที่มันแปลกแล้วแต่พอมาดูที่ชาร์จปุ๊บ ไฟเขียวหายไปนะครับ ไฟส้มหายไปคราวนี้งงแล้วตกใจแล้วครับผมก็เลยไปหาอะแดปเตอร์มาครับ ถ้าที่ไหนโชคดีครับมีเพื่อนมีใช้ Mac เหมือนกันก็มา test นะ test กี่ที่ชาร์จกี่อันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมไปซื้อใหม่ที่ศูนย์มาก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยเข้าร้านนะครับ หรือเข้าศูนย์นะครับผมก็ถ้า จริงๆมันมีอยู่อย่างนึงครับที่อยากจะบอกเลยว่าเราควรที่จะเช็คนะครับ ตรงรูของอะแดปเตอร์เนี่ยครับผมให้ดีซะก่อนนะผมก่อนที่เราจะเสียเวลาไปหาอะแดปเตอร์วุ่นวายเลยครับแล้วไปหาซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ครับเสียตังค์เสียค่ารถเสียเวลานะครับผมนี่ครับผมจะให้ดูนะตัวอย่างเลย สมมติว่าหัวจะชาร์จเงี้ยให้ทุกคนดู อ่ะ ให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ยมันเสียบได้ปกตินะครับผมแต่ว่าไฟสถานะไม่ขึ้น แต่อย่างนี้ครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ดูด้วยกันเลย อ่าโอเคครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมมันมีอะไรอยู่ในรูครับผม จริงๆแล้วผมไม่ได้ยกตัวอย่างว่ามันมีแค่นะครับลูกแม็กอยู่ในรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกคราบความชื้นต่างๆครับ ที่อยู่ในช่องตรงนี้ครับผม ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะ contact ในการชาร์จได้ทั้งหมดทุกช่องครับผม ไฟสถานะการชาร์จมันเลยไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับผมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ยผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหัวชาร์จอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นเขียวใช่ไหม เห็นไหมแล้วติดปกติด้วยนะ เนี่ยแน่นปกติเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพวกทำงี้ นะเครื่องเดียวกันเลยนะ อ่า ผมจะ เอานี่ออก เอานี่ออก ทุกคนดู เอาออกปุ๊บเนี่ย ทันทีเลยครับ เห็นไหมนี่คือทันทีเลยครับ อ่า เครื่องไม่ได้เสียแต่อย่างใดครับผม แต่ว่าเนี่ยครับ สิ่งสกปรกหรือว่า เนี่ยของพวกนี้มันมันไปอยู่ในรูชาร์จนะครับผม ซึ่งบางคนนะครับ ไม่ได้คิดถึงครับผม ก็วุ่นวายครับ หาที่ชาร์จใหม่ครับ หรือวิ่งเข้าศูนย์ครับ เสียเวลามากๆครับ เข้าร้านก็เสียเวลามากๆครับ ก็ตรงนี้ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับผม จากใจเลยว่าอยากจะให้ทุกคนตรวจเช็คนะครับ ดีๆก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ iPad นะครับ หรือเครื่อง Mac นะ พวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าผมทำตรงนี้มาสิบกว่าปีครับ ผมเจอเยอะมากนะครับ ผมก็บอกลูกค้าว่าทุกคนต้องดูตรงนี้ เนี่ย พวกออฟฟิศนะ เจอเยอะมากเลยครับ เพราะว่าลูก Mac เนี่ยเต็มเลยครับ วางมาโต๊ะแล้วเนี้ยมันเป็นแม่เหล็ก มันจะดูดเข้ามา แปะเข้ามาเลยครับผม มันก็ก็เลยวุ่นวายกันไม่ชาร์จนะครับ อ่า ก็ยังไงก็พบกับเนี่ยครับสาระดีๆอย่างนี้ครับผมแล้วก็เทคนิคดีๆแบบนี้ครับผมจะบอกทุกคนนะครับผมในทุกวันนะครับยังไงฝาก YouTube ครับผมฝากกดไลค์แล้ว Subscribe ครับผมแล้วก็แฟนเพจ Facebook พวกแอนแบงค์ครับผมเจอกันในคลิปความรู้หน้าครับผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ